ย่าครับโบย่าเอามีมีใบมาให้ด้วยมีใบด้วยนี่ฮะอันนี้ครับนี่ไมค์โบย่าครับ แป๊บนึงครับ นี่เขาใส่โฟมมาด้วยครับอ่านี่ครับการกระแทกการแทกการแทกการแทก อ่ะเรามาแกะกันเลยครับ เรามาแกะกันเลยครับ นี่เลยวับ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 แกะกันเลยครับ แกะกันเลย นี่ครับการแกะก็ใช้แหนบนะครับนี่แหนบปาดเลยครับปั๊บนี่ครับปาดเลยครับว้าวนี่ครับปาดเลยครับปาดปั๊บนี่มันก็จะหลุดอย่างนี้นะครับ อ่ะหลุดออกมาแล้วครับนี่ครับว้าวนี่เลย นี่ครับไมค์โบย่า V สองศูนย์ครับ อ่า V สอง อ่ะแล้วเราก็มาแกะกล่องกันเลยครับ นี่ดึงออกมาครับ ระวังครับด้านใต้ครับนี่ครับนี่สุดยอด แล้วก็ข้างใต้ครับนี่เราก็จะได้เห็นนะครับ ว่ามันมีสายทรงสายชาร์จอยู่อย่างนี้ครับเดี๋ยวระวังนะครับ อย่าหล่นครับ ว้าวนี่ครับที่เราได้เห็นแล้วนี่ยังไม่ได้เสียบไปแล้วที่เราฟังมาแต่ต้นนะครับ นี่ไมค์สองตัว